มาต่อที่เรื่องราวของโปรจีนนะครับก็ล่าสุดเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่องครับคว้ารางวัลนักกอล์ฟยอดเยี่ยมแห่งปีจากนิตยสาร Golfweek ครับ Golfweek นะครับซึ่งเป็นนิตยสารและเว็บไซต์กอล์ฟชื่อดังของสหรัฐนะครับประกาศให้โปรจีนครับอาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟสาวขวัญใจชาวไทยมืออันดับหนึ่งของโลกนะครับคว้าตำแหน่งนักกอล์ฟหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีหรือว่า Female Golfer of the Year นะครับ จากผลงานในปีที่แล้วครับโปรจีนเนี่ยซึ่งปัจจุบันวัยเพียงแค่ 22 ปีนะครับก็สร้างผลงานได้อย่างน่าทึ่ง โดยเฉพาะการปิดฉากฤดูกาลนะครับด้วยการคว้าแชมป์ CME Group Tour Championship นะครับรายการใหญ่ปิดท้ายปี ซึ่งเป็นการคว้าแชมป์ 2 สมัยติดต่อกัน ส่งผลให้เธอเนี่ยได้รับเงินรางวัลสูงถึง 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยสรุปผลงานตลอดซีซั่นของโปรจีนนะครับก็ลงแข่งขันใน 20 รายการครับคว้าแชมป์ได้ 3 รายการ แล้วก็จบ top 3 เนี่ยอีก 5 รายการครับ ทำให้โปรจีนเนี่ยคว้ารางวัลนะครับ Rolex Player of the Year นะครับเป็นครั้งแรกในอาชีพ รวมถึงรางวัล Ware Trophy ในฐานะนักกอล์ฟที่ทำสกอร์เฉลี่ยต่ำที่สุดอีกด้วยนะครับ แม้ว่าในปีที่แล้วเนี่ยโปรจีนจะไม่มีแชมป์เมเจอร์ติดไม้ติดมือมา แต่ว่าโปรจีนก็ทำสถิติสกอร์เฉลี่ยได้ต่ำถึง 68.68 ต่อรอบ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดนะครับตั้งแต่ปี 2002 เป็นต้นมาเลยครับ เรียกว่าทำลายสถิติในรอบ 20 กว่าปี นอกจากนี้ครับเธอยังสร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นนักกอล์ฟที่ครองตำแหน่งผู้นำด้านค่าเฉลี่ยการทำเบอร์ดี้หรือดีกว่าได้ติดต่อกันเป็นปีที่ 3 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพียงแค่โลเลนาโอชัวครับตำนานนักกอล์ฟชาวเม็กซิกันเท่านั้น ที่เคยทำได้ในปี 2549 ถึง 2551 แล้วก็ไม่มีใครทำได้อีกนะครับในรอบ 10 กว่าปีมาเป็นโปรจีนครับที่ทำได้ 3 ปีติดต่อกัน ซึ่งตลอดปีที่ผ่านมาครับปี 2025 นะครับโปรจีนเนี่ยทำเงินรางวัลสะสมไปทั้งหมดนะครับตีเป็นเงินบาท 227 ล้านบาทนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ขณะเดียวกันครับ Golfweek ครับก็ยังได้เลือกอีมินจีโปรสาวจากออสเตรเลียครับให้คว้ารางวัลเกียรติยศ และมิยูยามาชิตะครับจากญี่ปุ่น คว้ารางวัลโมเมนต์ยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองด้วย ก็ถือว่าเป็นโปรสาวที่ทำผลงานดีต่อเนื่องนะครับสำหรับโปรจีนนะฮะคว้าเงินรางวัลสะสมมาต่อเนื่องเนี่ยหลักร้อยล้านมา 2-3 ปีติดแล้ว แล้วก็ผลงานดีต่อเนื่อง รวมถึงขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูในปีนี้นะครับโปรจีนจะยังรักษาฟอร์มยอดเยี่ยม แล้วก็หนึ่งรายการที่โปรจีนรอคอยอยู่ ก็คือรายการเมเจอร์นะครับว่าจะคว้าแชมป์ถึงเวลาของโปรจีนในการคว้าแชมป์เมเจอร์หรือยังนะครับ
ก็ส่งกำลังใจให้กับโปรจีนด้วยนะคะ เชื่อว่าในปี 2026 นี้นะคะ หลายๆคนน่าจะรอเชียร์โปรจีนให้ไปเป็นดังหวัง ไม่ว่าจะเป็นครองมือหนึ่งต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็คว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ที่ปีที่แล้วเกือบและ
เฉียดไปเฉียดมา
พลาดไปนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ